สิบ พระพิมพ์นางพญาพุทธคุณสูง หนึ่ง พระนางพญาว่าหนึ่งร้อยแปดอาจารย์ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สอง พระนางพญาเสาห้าวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สาม พระนางพญาเนื้อดินดิบวัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่ พระนางพญาหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ห้า พระนางพญาหลวงพ่อตัดวัดชัยนาจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หก พระนางพญาหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เจ็ด พระนางพญาหลวงพ่อบัววัดบางเป้งจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่ แปด พระนางพญาเกศมงคลหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เก้า พระนางพญาสกวัดบวรนิเวศกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบ พระนางพญาหลวงพ่อกวยวัดโคสตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ